สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่5นะครับ วันนี้พบกับครูต้องนะครับ อาจจะแปลกหูแปลกตาทำไมครูต้องเนี่ยมาอัดวิดีโอสอนพวกเรานะครับซึ่ง เราก็ทราบกันดีนะครับว่าโรงเรียนของเรานี้ได้ปิดทำการเรียนการสอนแล้ว เราก็เรียนรู้ผ่านใบกิจกรรมหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า on hand นะครับซึ่งวันนี้ครูก็จะมาอธิบายเนื้อหาคร่าวๆนะครับแล้วก็ชี้แจงใบกิจกรรมให้พวกเราทราบครับซึ่ง วันนี้นี่ครูได้ให้ใบกิจกรรมของเราในรายวิชาสังคมศึกษาไปทั้งหมด3ใบกิจกรรมนะครับ ซึ่งจะมีเนื้อหามีเรื่องราวอย่างไรครับก็เดี๋ยว มาติดตามชมกับครูนะครับ ครูจะอธิบายไปทีละขั้นตอนเนื้อหานะครับครูขออนุญาต แชร์หน้าจอนะครับให้พวกเราได้ดูเนื้อหาไปพร้อมกัน นะครับ นี่นะครับสำหรับ เรื่องแรกที่เราจะเรียนก็คือเรื่อง เรียนรู้แบบอย่างที่ดีครับในรายวิชาสังคมศึกษานะครับซึ่งตัวนี้นี่ ให้นักเรียนนี่ดูหนังสือประกอบก็ได้นะครับหรือถ้าใครไม่มีหนังสือก็สามารถ ดูกับ ครูในหน้าจอไปได้เลยนะครับซึ่งเนื้อหาตัวนี้นี่ ครูอาจจะไม่ได้อิงจากหนังสือมากนะครับโดยครูจะสรุปเขาเรียกว่าให้เราสามารถนำมาไปปรับใช้ในอนาคตได้อาจจะไม่อิงเนื้อหาในหนังสือมากนะครับ นักเรียนก็สามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้หรือว่า ชี้แนะกับครูได้นะครับ สำหรับ ตัวแรกก็คือเขาเรียกว่าในเนื้อหานี้ครูจะยกตัวอย่างเขาเรียกว่าเป็นคนดีหรือแบบอย่างที่ดีมาให้เรา ได้ศึกษาเรียนรู้นะครับซึ่งคนดีนี่ เราก็รู้แล้วนะครับว่าคนดีนี่คืออะไรเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่ มันหาความหมายที่ตายตัวไม่ได้แต่ถ้ามองในเขาเรียกว่า ถ้ามองในความหมายที่เขาได้กำหนดไว้ก็คือเป็น คนที่ทำความประพฤติดีประพฤติชอบต่างๆแล้วก็ไม่ ทำสิ่งที่เดือดร้อนให้แก่ตัวเองและผู้อื่นแล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่นนะครับนี่คือเขาเรียกว่าเป็นความหมายของคนดี ซึ่งครูก็เชื่อว่านักศึกษานักขออนุญาต ขออภัยด้วยนะนักเรียนของครูนี่เป็น เรียกว่าเป็นคนดี และก็น่ารักนะตามที่ ครูได้สอนพวกเราอาจจะช่วงเวลาสั้นๆนะที่เราได้เรียนกันในห้องคือช่วง2สัปดาห์2อาทิตย์ก็ ครูก็อยากจะให้สถานการณ์มันดีขึ้นแล้วเราก็จะมาเจอกันแล้วก็มาสนุกสนานกันภายในห้องนะ ต่อไปครูกล่าวถึงความหมายของคนดีไปแล้ว ต่อไปคือการทำความดีนี่แบ่งย่อยได้3ระดับนะ นักเรียนระดับแรกคือเขาเรียกว่าความดีระดับครอบครัว ตัวที่2คือความดีระดับโรงเรียนแล้วก็ตัวที่3คือความดีระดับชุมชน ความดีระดับครอบครัวนี่มีอะไรบ้างเขาเรียกว่าเป็นหน้าที่พื้นฐานของการอยู่ด้วยกันในครอบครัวก็คือ1แล้วก็จะปฏิบัติตามกฎระเบียบของครอบครัวว่าเราตกลงกันอย่างไรแล้วก็ช่วยเหลือ ครอบครัวช่วยเหลือแบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่เนี่ยใช่ไหมครับเราอยู่ในวัยเรียนเราก็จะแบ่งเบาท่านอาจจะช่วยงานท่านในการทำสิ่งต่างๆใครมีธุรกิจหรือใครมีอะไรทำก็สามารถช่วยท่านได้แล้วก็เชื่อฟังคำสอนของท่าน นะครับนี่คือเรียกว่าเป็นการทำความดีในระดับครอบครัว ต่อไปคือการทำความดีในระดับโรงเรียนนี่เมื่อเราเข้ามาอยู่ร่วมกันในโรงเรียนเราก็ต้อง เขาเรียกว่าต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียนนะครับเมื่อเราเข้ามาอยู่ในห้องเรียนเราก็ทำตามกฎระเบียบในห้องเรียนซึ่งในห้องเรียนของเรานั้น ในห้องเรียนของครูนั้นกับเรานั้นเราได้สร้างข้อตกลงร่วมกันแล้ว นักเรียนก็ได้ทราบกันดีว่าการที่เรียนกับครูนั้นมีข้อตกลงอะไรกันบ้างนะนักเรียนก็ต้องปฏิบัติตามกฎในห้องเรียนก็มีความตั้งใจในการเรียนแล้วก็เวลาครูสั่งงานอะไรก็พยายามทำส่งนะจะได้มี เรียกว่าเราจะได้เกิดการเรียนรู้แล้วก็สามารถนำความรู้นั้นไปปรับใช้ในอนาคตได้ ต่อไปเป็นระดับชุมชนนะเป็นระดับที่3เป็นระดับที่ใหญ่ที่สุด ก็คือชุมชนนี้ก็เป็นเขาเรียกว่า เป็นสิ่งรวบรวมบุคคลต่างๆ ครอบครัวก็อยู่ในชุมชนโรงเรียนก็อยู่ในชุมชนเมื่อเราอยู่ในชุมชนที่เขาเรียกว่ามีขนาดใหญ่แล้วก็ต้องอยู่ในกฎระเบียบของชุมชนก็ปฏิบัติตามกฎของชุมชนนะครับแล้วก็เราสามารถช่วยเหลือ งานชุมชนต่างๆเช่นจะเป็นงานบุญ งานอะไรต่างๆที่เขาเรียกว่าคนในชุมชนจะมาขอความช่วยเหลือของเราแล้วก็สามารถช่วยเหลือตามกำลังของเรา นะครับ ก็จะสรุปคร่าวๆแบบนี้ครับเกี่ยวกับคนดีแล้วว่าการทำความดีก็นักเรียนสามารถไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมได้นะครูจะสรุปแต่ประเด็นสำคัญแล้ว ที่เราสามารถนำไปเอาไปปรับใช้ได้จริงนะครับต่อไป ซึ่งในเนื้อหานี้ก็จะมีทั้งหมด2ใบกิจกรรมนะครับใบกิจกรรมแรกก็คือใบกิจกรรมที่ 1.5 เรื่องคนดีอยู่ไหนคนดีอยู่หนไหนใครรู้บ้าง ตัวนี้ครูก็จะให้เรานี่เขาเรียกว่าเขียนพฤติกรรมที่เหมาะสมทั้งต่อครอบครัวต่อโรงเรียนแล้วก็ต่อ ชุมชนซึ่งอันนี้ครูได้ยกตัวอย่างให้เรา ไปดูแล้วข้างต้นซึ่ง ครูก็อยากจะให้เรานี่ไปศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมอาจจะในอินเทอร์เน็ตก็ได้แล้วก็ให้เรามาเขียนลงว่า พฤติกรรมที่เหมาะสมทั้งต่อในครอบครัวโรงเรียนสังคมนี้มีอะไรบ้างให้เราเขียนนี่อย่างน้อย3ข้อนะครับในแต่ละด้าน นะครับต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมที่ 1.6 เรื่องคนดีที่น่าชื่นชมคำชี้แจงคือให้นักเรียนนี่วาดรูปบุคคลตัวอย่างที่นักเรียนชื่นชอบแล้วก็พ่อต้องอธิบายเหตุผลว่านักเรียนชอบเพราะอะไรตัวนี้มีครูอยากจะให้เรานี่เรียกว่าแสดงความคิดเห็นหรือว่า เรียกว่าแชร์ประสบการณ์หรือว่าแชร์สิ่งที่ชอบอาจจะซึ่งบุคคลตัวอย่างนี้อาจจะเป็นพ่อแม่ ปู่ย่าตายายหรือว่าอาจจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่หรืออาจจะเป็นดารานักแสดงต่างๆนี่ได้หมดนะครูไม่ได้จำกัดว่าต้องเป็นบุคคลใดบุคคลหนึ่งต้องอยู่ใน อาชีพนี้อาชีพนี้ไม่เราครูให้เราฟรีสไตล์เลยเราสามารถนำมาบุคคลใดก็ได้ที่เราชื่นชอบอาจจะเป็น1บุคคลหรือว่า2บุคคลก็ได้โดยให้เรานี่วาดรูปหรือว่าถ้าไม่วาดนี่ก็ให้เรานำภาพมาติดก็ได้แล้วก็อธิบายเหตุผลว่า เราชอบบุคคลนี้เพราะอะไรนี่คือเราเป็นการ สร้างแรงบันดาลใจหรือว่าเป็นการเรามีใครเป็นไอดอลเป็นการที่เรียกว่าชื่นชมคนอื่นแล้วก็ชื่นชมตัวเองไปในตัวด้วย อันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับสำหรับเนื้อหานี้คือเนื้อหาเรียนรู้แบบอย่างที่ดี ตามที่ครูได้สรุปไปแล้วครูก็จะชี้แจงใบกิจกรรมให้เราทราบ ผ่านไปนะครับสำหรับเนื้อหาแรกต่อไปเนื้อหาที่2นะครับในหน่วยการเรียนรู้ที่2เรื่อง สิทธิเด็กนะครับ สิทธิเด็กตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อหาครอบคลุมอยู่ในหนังสืออยู่นะ นักเรียน ถ้าใครมีหนังสือก็เอามาเปิด ดูไปพร้อมกับครูก็ได้ โดยจะเริ่มต้นที่หน้า54นะครับ เรื่องสิทธิเด็กว่าสิทธิเด็กนี่มีอะไรบ้างการละเมิดสิทธิเด็กนี่มีอะไรประมาณนี้เราจะมีวิธีการป้องกันอย่างไรเนี่ยครูก็จะ มาแนะนำหรือว่ามาให้ข้อสรุปเพิ่มเติมของเรานะ ตัวแรกก็คือการละเมิดสิทธิเด็กนี่ ก็คือตามที่เราได้เรียนมา ในชั้นป.4 แล้วว่าสิทธิเด็กนี่มีอะไรบ้างคือ1สิทธิของการที่จะมีชีวิตรอดอยู่เป็นมนุษย์2สิทธิในการได้รับการป้องกันจากผู้ปกครองหรือว่าผู้เขาเรียกว่าผู้คุ้มครองแล้วก็3สิทธิที่จะได้รับการพัฒนาทั้งร่างกายจิตใจทั้งด้านการเรียนการสอนต่างๆแล้วก็4สิทธิการมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมต่างๆนะ เข้าสู่ข้อถัดไปเลยนะ คือการละเมิดสิทธิเด็ก ก็คือตัวแรกคือการละเมิดทางด้านความเป็นอยู่ก็คือ และ การพัฒนาก็คืออาจจะ ถ้ามองในมุมนี้เราอาจจะได้เห็นข่าวนะว่าเด็กอาจจะถูกพ่อแม่ทอดทิ้งหรือว่าอะไรต่างๆ ประมาณนี้ก็เขาเรียกว่าอาจจะเกิดความไม่พร้อมบ้างของครอบครัวตัวนี้ก็เป็นสิ่งที่เราพบเห็นได้ในปัจจุบัน ต่อไปคือด้านการได้รับการศึกษาก็คือผู้ปกครองของเราหรือว่าบิดามารดาของเรานี่ต้องเขาเรียกว่า ต้องส่งเสียให้เราเรียน นะให้จบการศึกษาขั้นพื้นฐานซึ่งกำหนดไว้12ปีนะครับหรือว่าจบชั้นม.3 นะอันนี้เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานนะ ของ เด็กหรือของพวกเรา ต่อไปนี้ด้านการจ้างแรงงานคือ เราจะให้เด็กที่อายุต่ำกว่า15ปีนี้มาทำงานไม่ได้นะครับถ้าเราได้เห็นข่าวอยู่ก็คือการมีการนำเด็กนี้มา เรียกว่ามาค้าแรงงานเด็กต่างด้าวนี่มาค้าแรงงานนี่เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับ ต่อไปคือเป็นการใช้เด็กเป็นเครื่องมือในการกระทำผิดในด้านต่างๆเช่นในการล่อซื้อยาเสพติด ประมาณนี้การไปทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องอันนี้เป็นการละเมิดสิทธิเด็กนะครับต่อไปคือได้การถูกทำร้ายทารุณกักขังคือ คนที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้ดูแลผู้คุ้มครองเหล่านี้ต้อง ห้ามเฆี่ยนตีห้ามทารุณห้ามทำร้ายเรานะครับถ้าเกิดว่าทำร้ายนี่ก็จะเรียกว่าเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของเรา ครับก็จะอาจจะส่งผลต่อทางด้านจิตใจร่างกายทำให้เรานี่เกิดการซึมเศร้าหรืออาจจะหวาดกลัวไปได้ครับ ต่อไปด้านการห้ามเด็กไม่ให้มีส่วนร่วมตัวนี้สำคัญครับคือคนที่เป็นผู้คุ้มครองหรือผู้ปกครองของเรานี้ต้องเขาเรียกว่า ต้องให้เรานี่ได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมต่างๆเช่นการกิจกรรมในชั้นเรียนต่างๆกิจกรรมที่โรงเรียนได้จัดขึ้นนี่เพื่อเป็นการเสริมสร้างการมีส่วนร่วมให้กับเรานี่ ก็คือถ้าเกิดว่าห้ามให้เราทำกิจกรรมในสิ่งนี้ก็จะเป็นการเรียกว่าเป็นการละเมิดสิทธิของเราในด้านนี้ ผมขออนุญาตไป เนื้อหาตัดไปเลยนะ ก็คือ2แนวทางการป้องกันนะแนวทางการป้องกันคือ เราก็ต้องรู้ว่า รู้เขาเรียกว่ารู้ข้อกฎหมายคร่าวๆแล้วเราก็จะมีแนวทางป้องกันอย่างไรเมื่อเราเจอเหตุการณ์ดังกล่าวเราก็อาจจะเขาเรียกว่าอาจจะไปบอกผู้ปกครองหรือว่าบอกครูอาจารย์ต่างๆถ้าเกิดว่าเราอยู่ใกล้ครูอาจารย์ นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าเราต้องรู้ไว้เพื่อที่เราจะเขาเรียกว่าเมื่อเจอเหตุการณ์ในอนาคตเราที่จะสามารถไปนำไปปรับใช้ได้ ครับอันนี้ก็จะเป็นหน่วยงานต่างๆนะครับเกี่ยวกับ การคุ้มครองสิทธิเด็กอาจจะเป็นสถาบันครอบครัว หน่วยงานของรัฐวิสาหกิจต่างๆองค์การยูนิเซฟนี่ก็จะมีหน้าที่ต่างๆนะครับอันนี้เขาก็จะขอข้ามไปนะครับ นอกจากนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งสำคัญกันก็คือสื่อมวลชนนี่เขาเรียกว่า มีความสำคัญต่อการเรียนรู้ของเราในปัจจุบันมากเช่นเราดูข่าวต่างๆว่าข่าวเด็กโดนทำร้ายข่าวเด็กโดนรังแก ข่าวเด็ก โดนเอามาค้าแรงงานนี่เขาเรียกเป็นสิ่งสำคัญคือเราก็เขาเรียกว่าสามารถ หาความรู้จากสื่อออนไลน์ได้แล้วเราก็นำเอามาเขาเรียกว่านำเอามาศึกษาเรียนรู้ว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวแล้วเราจะสามารถปรับตัวหรือว่าสามารถที่จะป้องกันอย่างไรเมื่อเราเจอเหตุการณ์ดังกล่าว อันนี้ก็เขาเรียกว่า เรานี่ต้องรู้สิทธิของเราเบื้องต้นสิทธิคืออะไรก็คือสิทธิในการที่จะทำสิ่งต่างๆของเรา หน้าที่คืออะไรหน้าที่คือหน้าที่ที่เราจะต้องรับผิดชอบนั้นๆในช่วงเวลานั้นๆสิทธิก็จะคู่กับหน้าที่ครับเมื่อเราอยากได้สิทธิในการทำสิ่งต่างๆเราก็ต้องรู้หน้าที่ของเราด้วยว่าเราต้องทำอย่างไร นี่ครูก็สรุปคร่าวๆมาให้เรานะครับต่อไปก็จะเป็นใบกิจกรรมนะครับเป็นใบกิจกรรมที่ 1.8 นะครับเรื่อง การรู้เท่าทันการละเมิดสิทธิเด็กครับโดยครูนี่จะให้เรานี่ยกตัวอย่างอาจจะเป็นการวาดรูปหรือว่าการนำภาพข่าวมาติดก็ได้ที่แสดงถึงความรุนแรงหรือว่าการละเมิดสิทธิเด็กนะครับตามที่หน้าต่างๆตามที่ครูได้กล่าวไปข้างต้นแล้วหรือว่าอาจจะไม่เกี่ยวข้องก็ได้แต่อาจจะเป็นการเขาเรียกว่าเป็นความรุนแรงที่เราดูแล้วมันอาจจะไม่เหมาะสม เราจะอาจสามารถคิดตัวละครขึ้นมาก็ได้ว่าเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ก็ได้แล้วอาจจะนำภาพมาติดก็ได้อาจจะเป็นภาพเหตุการณ์จริงแล้วให้เราบอกแนวทางการแก้ไข หรือการแนะนำป้องกันเมื่อเจอเหตุการณ์ดังกล่าว ประมาณนี้ โอเคเนาะสำหรับวิชาสังคมของครูก็ สัปดาห์นี้วันที่2สิงหาคมก็มอบใบงานมอบหมายไปทั้งหมด3ใบนะครับก็ ขอให้พวกเรานี้ ตั้งใจ ทำใบกิจกรรมนะครับหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรก็อาจจะให้ท่านผู้ปกครองนี่แชทลงไลน์กลุ่มแล้วก็ได้ครูก็จะมาสอบถามมาตอบข้อสงสัยของเรา ให้เราตั้งใจในการทำใบกิจกรรมแล้วก็ให้เรานี่นำมาส่งในวันที่9สิงหาครับหรือว่าวันจันทร์ถัดไปก็ขอให้พวกเรานี่สนุกสนานกับการทำงาน แล้วก็มีเวลาว่างก็เรียกว่าศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมได้ครูไม่ได้จำกัดว่าเราต้อง ตอบ ในข้อที่ครูยกตัวอย่างมาให้แล้วหรือว่าตอบตามแบบของครูคือเราสามารถตอบแบบฟรีสไตล์เลยก็ได้แต่ให้อยู่ในขอบเขตเนื้อหาที่โจทย์ที่ครูได้ตั้งไว้ ก็สู้ๆนะครับป.5 ที่น่ารักของครูทุกคนขอให้เราตั้งใจทำงานแล้วก็พบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าถ้าเกิดว่าการจัดการเรียนการสอนยังเป็นแบบ ออนไลน์ยังเป็นแบบ on hand นี่อยู่แล้วก็อาจจะได้เจอกัน เรื่อยๆนะครับก็ขอให้เราโชคดีครับบ๊ายบายป.5 ทุกคนเจอกันใหม่ครับ